กว่า 60 ปีที่โรงพยาบาลสมุทรสาครได้ดูแลสุขภาพประชาชนโดยไม่เคยหยุดพัฒนา เรามีห้องฉุกเฉินที่ทันสมัย โดยมีนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องมือที่ทันสมัย เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาและดูแลอย่างต่อเนื่อง โดยมีศูนย์หัวใจตลอด 24 ชั่วโมง เรามีทีมงานรังสีวินิจฉัย และทีมรังสีร่วมรักษา โรงพยาบาลใกล้บ้านใกล้ใจ Intermediate Care และพร้อมที่จะดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ โรงพยาบาลนครท่าฉลอมเป็นศูนย์เชี่ยวชาญรักษาโรคมะเร็งครบวงจรของเขตสุขภาพที่ 5 มีเครื่องฉายรังสีเทคนิค 3D-CRT ซึ่งสามารถฉายรังสีในมะเร็งได้เกือบทุกชนิด การผ่าตัดวันเดียวกลับเป็นหัตถการเพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคจนกลับบ้านได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลวัดบางปลาให้บริการรักษาและสร้างเสริมสุขภาพให้ผู้ป่วยทั่วไป มุ่งเน้นพัฒนาเป็นศูนย์ที่ดูแลแรงงานต่างด้าวอย่างครบวงจร โรงพยาบาลสมุทรสาครและผู้บริหารรวมไปถึงคณะเจ้าหน้าที่ มุ่งเน้นที่จะมองเห็นถึงวิสัยทัศน์ในอนาคตข้างหน้า โดยไม่หยุดพัฒนาเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ดีที่สุด
โรงพยาบาลสมุทรสาคร พร้อมให้การบริบาลที่สะดวก และเข้าถึงง่าย
โดยพัฒนาศักยภาพการรักษาพยาบาลเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจ
เรามุ่งมั่นสร้างความเชี่ยวชาญ มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการดูแลรักษาโรคที่ยาก เช่น หัวใจ มะเร็ง ทารกแรกเกิด อุบัติเหตุ และฉุกเฉิน
ทั้งนี้ยังคงใส่ใจผู้ป่วยทุกกลุ่มโรคที่มาพักใจรักษากายที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ด้วยการสร้างบุคลากรสมรรถนะสูง เทคโนโลยีที่ทันสมัย การบริหารจัดการทั้งโรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสาขา มุ่งสู่พันธกิจที่ชัดเจน และต่างมีจุดเด่นในการดูแลรักษาผู้ป่วย
เป็นการกระจายผู้ป่วยลดความแออัดของโรงพยาบาลหลัก
ผู้ป่วยเข้าถึงการบริบาลเชี่ยวชาญเฉพาะด้านได้โดยสะดวก ลดการเดินทาง
โรงพยาบาลสมุทรสาคร มีระบบบริหารจัดการที่สนับสนุนการพัฒนาตนเอง โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างต่อเนื่อง
ด้วยวิสัยทัศน์การเป็นโรงพยาบาลชั้นนำระดับประเทศ ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมภายในปีพุทธศักราช 2569 เป็นปณิธานที่ตั้งมั่นของพวกเราชาวสมุทรสาคร เพื่อการมีสุขภาพที่ดีของชาวสมุทรสาคร และจังหวัดข้างเคียงครับ
พวกเราพร้อมและมุ่งมั่นที่จะดูแลประชาชนให้มีสุขภาพที่ดีต่อไป